รายการนี้นะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับเลขโค้ดสามร้อยนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นเนื้อทองเหลืองเอ่อเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับเนี่ย ทองทิพย์ซาตินนะครับ เลขโค้ดสามร้อยนะครับหนึ่งลังมีห้าเหรียญนะ เดี๋ยวผมดูรายการนี้ใหม่ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็น เนื้อทองสัตตะผิวไฟนะครับโอเคก็ออกลุ้งๆหน่อยนะ ต่อไปเหรียญที่สามครับ เหรียญที่สามนะผมขอมีสีสันหน่อยได้ไหมเอ่ย โอ้โห ทองแดงซาตินครับดูออกเลย อ่าสงสัยได้งานซาตินหมดเลยมั้งครับเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ งานลงยาไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่นะแต่ว่าไม่คมมากนะครับ รายการลุ้นที่สิบเจ็ดนะครับเหรียญทองแดงซาตินนะ ได้โค้ดสามศูนย์เจ็ดหกนะครับ ไปเหรียญสุดท้ายเลยครับ มาครับ เหรียญสุดท้ายแล้วครับจะได้เนื้อบนไหมเรามาชมกันครับ ปั๊บ รายการสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ ได้เนื้อล่างหมดเลยทุกคน เนื้อล่างนี้ก็ เหรียญสองสามร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงผิวลุงนะ อ่าอันนี้เป็นทองแดงผิวลุงนะครับ ลุงลุงอย่างนี้เลย เลขหนึ่งหกสองหกนะครับ นี่ครับ โอเคครับจบไปเท่านี้นะครับ เราก็ได้ เนื้อสตะผิวไฟหนึ่งเหรียญนะครับ ผมจองมาแค่สี่ลุ้นนะครับ เนื้อ <coughs> ทองทิพย์ซาตินครับ ทองแดงซาตินแล้วก็ ทองแดงผิวลุ้งนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ